กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ลูกค้ามาแล้วนะคะหนึ่งเจ้านะคะเป็นคลินิกศัลยกรรมที่ดังที่สุดนะคุณผู้ชมค่ะนะคะมากันที่ข่าวเบรกที่สองกันเลยแล้วกันนะคะชาวเน็ตนะคะเห็นมิสอะไรนะ มิสแพลเน็ตหรอแพลเน็ตหรือแพนิกอีรัน แพนิคหรือแพเน็ตก็ไม่แน่ใจนะคะนางงามขาดนะคะต้องหาคนเพิ่มนะคะล่าสุดนะคะชาวเน็ตนะคะในเพจนางงามก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะว่ามิสแพนิคไอ้มิสแพเน็ตนะคะ top สิบเจ็ดมีเดนมาร์กเข้ามาถึงสองคน มีเดนมาร์กโผล่เข้ามาสองคนนะคะนางงามมองหน้ากันเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กนะคะสรุปนะคะชื่อซ้ำได้สิบหกคนเปล่านะคะต้องหาเพิ่มอีกเป็นสิบเป็นหนึ่งคนนะคะมีเดนมาร์กเพิ่มมานะคะแต่ไม่ใช่เดนมาร์กที่มาไทยนะคะแต่เป็นนางงามจากเดนมาร์กนะคะมาเพิ่มนะคะ แล้วก็ควันหลงนางงามมิสแพลเน็ตนะคะบอกเลยว่านะคะว่าเวทีนี้สร้างตำนานอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่านะคะ <coughs> ร้อยวันพันเหตุการณ์อย่างเช่นนะคะอ่ะเรามีช็อตเด็ดนางงามตกบันไดด้วยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะขอภาพใหญ่ได้ไหม <laughs> พื้นลื่น พื้นลื่น อีกข้างหลังเหยียบชุดหรือเปล่าดูดีๆ <laughs> โอ้ย โอ้ยมาครบนะคะ <coughs> การตกบันไดการลื่นเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นมิสเวิลด์หรือมิสไหนๆมันก็มีลื่นนะคะแต่คงจะไม่มีใครสนุกเท่ามิสแพลเน็ตลื่นนะคะ เขาบอกว่าช็อตงามกาล่าไม่ต้องแต่งตัวดีไม่ต้องอาบน้ำรองเท้าแบบชิวๆขอภาพใหญ่ค่ะ <laughs> อีนั่นหรือเปล่าอีตัวเต็งหรือเปล่าอยู่ในเต็กคิงดอมหรือเปล่า <laughs> คนอื่นจิกส้นเข็มส้นสูงนะคะตู้ปลา อีนี่ใส่รองเท้าเหมือนลงมาซื้อของที่เซเว่นค่ะอืมนะคะ <laughs> มีบางคนบอกว่าหยุดบูลลี่ไม่ต้องเสือกค่ะกูจะบูลลี่ต่อไปเพราะมันเป็นการประกวด beauty pageant มึงให้แม่ให้พ่อมึงแปลก่อนว่า beauty pageant คือการประกวดความงามถ้าตัวมึงยังไม่งามแล้วเขาประกวดเนี่ยมึงจำไว้เลยนะคะเขาบูลลี่กันทั่วโลกค่ะนะคะจะดัดจริตค่ะฉันเห็นกระเทยหัวปกนางหนึ่งบอกว่าหยุดบูลลี่มิสแพลเน็ตกูจะบูลลี่ มันคือ beauty pageant หรือ beauty pageant beauty คือความสวยความงามในเมื่อคุณยังไม่พร้อมประกวดคุณไม่ต้องมาในเมื่อคุณยังไม่พร้อมจัดคุณไม่ต้องจัดคุณให้คนอื่นจัดนะคะเพราะถ้าเกิดมาแล้วมันตลกโหกฮาอย่างเงี้ยคนทั่วโลกก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะว่า เขาไม่ได้ไปเห็นในกองพวกมึงถ่ายมาให้กูดูเองนะคะเพราะฉะนั้นหยุดกูไม่ได้ในการบูลลี่ค่ะนะคะ ช็อตบนเวทีที่ดูแล้วนะคะเหมือนมีนางงามนพมาศหรือธิดาสารตายายเราไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือชุดประจำชาติเขมรจริงๆนะรัน นี่คือชุดนี้ ไม่ใช่ชุดสบายที่ที่ใส่ไปที่อังกอร์วัดอังกอร์ธมเขมรจริงๆเขาใส่ชุดนี้เป็นชุดประจำชาติเขา เดินช้ามากเขาจะงงไหมทำไมกูต้องมาเดินช้าขนาดนี้ เดินวนซ้ายเดินวนขวา แล้วก็ขึ้นเมนเผา ช้ามากเลยอีหัวฟูข้างหลังโอ้โหตายห่าละนะคะแถมยังมีการนำนักร้องนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าคุ้นๆกับเพลงที่ร้องด้วยอืม ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะฟังได้ใช่ไหม อ่าไปฟังค่ะ
សូមរងចាំកូនលោកមានគុណអើយកូននាំជ័យមួយថ្វាយលោកមានគុណបវរលំ
คือแม่พึ่งยังไม่ไปไหน แม่พึ่งยังอยู่ แม่พึ่งไปอยู่ที่เขมร เมื่อสุริยนต์ <laughs> ยามสนธยา เขาก็ชอบฟังเพลงไทยไปว่าเขาไม่ได้ เขาชอบฟังเพลงไทยค่ะดิฉันบอกเลยคนเขมรเอาจริงๆเขาก็น่ารักนะ อย่าไปว่าว่าเขาก๊อปป้งก๊อปปี้เราเนี่ยไปให้ค่าเขาเองจริงๆคนเขมรหรือคนเขมรเขาเป็นคนน่ารัก วัฒนธรรมไทยไม่ว่าจะเป็นละครของกินทุกอย่างเขาชอบประเทศเรามาก เขาชอบประเทศเรามากเขามาทำงานในบ้านเราเนี่ยนะคะมาตัดอ้อย มาทำงานเยอะแยะมากมายเขาชอบคนไทยนะคะแต่ว่าเขาเสียใจอย่างหนึ่งเขาน้อยใจอย่างหนึ่งว่าทำไมคนไทยชอบดูถูกเขา อันนี้เขาเพื่อนพี่เต๋าเป็นเขมรเขาเล่าให้ฟังคนไทยอย่าดูถูกเขาได้ไหมเขาว่ารักคนไทยนะที่ทำทุกวันที่ด่าๆเนี่ยเพราะว่ากูรักมึง แล้วก็เรื่องของการค้าการขายคนเขมรเนี่ยขยัน คนเขมรขยัน พี่เต๋าไปบ่อยขยันตื่นแต่ตีสี่ตีห้านะคุณผู้ชมค่ะเปิดลงเปิดร้านนะคะต่อรองราคงราคานะบางทีก็ลดให้แบบถูกไม่รู้จะถูกยังไงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่มีจิตใจดีอันนี้คือพูดถึงประชาชนไม่พูดถึงเวทีประกวดนางงามนะคะแยกให้ออกก่อนก่อนจะวิจารณ์ใครใน YouTube กูพูดถึงประชาชนกูไม่ได้พูดถึงการจัดประกวด Miss Planet เขาเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เขาเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนง่ายๆเหมือนคนไทยค่ะต่อรองได้ง่ายๆมอเตอร์ไซค์นั่งไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้สี่สิบบาทบอกขอยี่สิบได้ไหมเขาก็ให้นะรัน ยี่สิบบาทเขาบอกขึ้นมาเลยเขาเป็นคนน่ารักค่ะ เขาเป็นคนน่ารักเขาก็เหมือนคนไทยที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วมีความ nice นะคะอันนี้เรียนกันแบบตรงๆมีความ nice แล้วก็มีความจริงใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราพูดถึง Miss Planet แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันตามเนื้อผ้าตามที่โลกโซเชียลมันออกมาเพราะมันออกไปทั่วโลกแต่ถ้าเป็นคนเขมรหรือคนเขมรจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักเป็นคน nice แล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะอย่าไปว่าอะไรเขาเยอะแยะมากมายนะคะเช่นในกรณีของการใช้ชีวิตในกรณีของการก๊อปปี้เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากฎหมายบ้านเขาเนี่ยมันเปิดมันเปิดช่องว่างให้ก๊อปปี้ได้อะรัน มันเปิดช่องว่างให้ก๊อปปี้กันได้ นะคะเขาเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ต่อให้เขาเอาสุนารีพุ่มพวง อาภาพรมาร้องเขาก็ไม่ผิด เพราะว่าเขาชอบฟังเพลงไทยดูละครไทยชอบใช้ชีวิตเหมือนคนไทยมหาเศรษฐีเขมรหลายคนเขาจะแต่งงานแบบใช้ด้วยวัฒนธรรมไทยหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมองเขาให้เป็นเพื่อน ที่น่ารักคนหนึ่งอย่ามองเขาว่าเป็นศัตรูอย่ามองว่าเขาเป็นคนใช้อย่ามองเขาเป็นคนแค่คนตัดอ้อยเขาก็มีจิตใจแล้วก็ก็เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ไนซ์อีกคนหนึ่งในอาเซียนค่ะนะคะอืมนะคะ อ่ะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะช่วงหน้ากับคุณผู้ชมขานะคะ เธอไม่ยอมแล้ว เธอจะไม่ทำเวทีเก่าแล้วเธอกำลังจะเปิดเวทีใหม่ของเธอนะคะ อีวานชายแท้ จะเป็นอย่างไร จะติดต้องติดตามขนาดไหนเพราะอีวานชายแท้จะเปิดเวทีใหม่ที่ประเทศอินโดนีเซียพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ